ท่อ CT125 Gen 2 นะครับ ส่งไปให้ NK คอท่อพร้อมไส้นะครับ จัดการให้ บูทตรงนี้ไม่มีนะครับ ผมถอดไว้จะได้เข้าใจตรงกันเนาะ บูทตรงนี้และบูทตัวล่างเป็นเหล็กไม่มีนะครับ มีแต่ลูกยางเนาะ โอเคเดี๋ยวทำการจัดส่งไปให้ครับ แจ้งเข้าไปใน inbox อีกทีหนึ่งฮะ
Several days later.
ผมส่งไปเมื่อ วันเสาร์ครับ วันเสาร์เย็นวันเสาร์วันนี้วัน Thursday วันพฤหัสนะครับพฤหัสแล้ว ก็ของเพิ่งส่งกลับมา เป็นท่อ CT125 Gen 2 นะครับ ของ Honda นะครับ ไปเพิ่มขนาดคอท่อ นู่นนี่นั่นตามสูตรเขานั่นแหละ พอดียังไม่ได้ไล่ข้างฮะ เราอยู่ไกลหน่อย โอเค อันนี้คอท่อ อ๋อ เขาไม่มีคอท่อเดิมส่งมาให้ด้วยแล้วครับ หรือยังไง โอเค มีติ๊กเกอร์ เดี๋ยวผมถามคอท่อเดิมของ เขาด้วยนะครับ ว่าเขาไม่ได้ให้มาด้วยเหรอ นี่ครับ เป็นคอท่อ CT ตรงรุ่นนะครับ โอเค ครับเดี๋ยวผมดู ตัวอันนี้หน่อยละกัน โอเค สวยครับ เพราะว่าตอน ส่งไปเนี่ย ตัวบูทที่มันเป็นโลหะตัวนี้ไม่ได้เอาไปนะครับ ที่ถ่ายคลิปไว้อยู่นะครับ เป็นปลายเดิมนะครับ แต่ว่าคอท่อ สวยงามครับ มาดูขนาดนะครับ ขนาดของคอเขา อันเดิม ผมไม่เห็นเขาให้มาด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวจะลองถามแอดมินดูว่าจะให้อันเดิมมาด้วยไหมนะครับ เพราะมันมีแพ็คมาแค่นี้ ผมเลยไม่ได้วัดไว้นะครับ เพราะอันเดิมที่จริงมันใช้ประโยชน์ได้อยู่นะ หรือว่าเขาตีเป็นราคาเทิร์นผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแอดมินไม่ได้แจ้งนะครับ โอเค จากรูในนะครับ จะเป็น 20 มิลพอดี 20 มิลพอดี เอาคร่าวๆเนาะ ข้างนอก ประมาณ 22 ครับ 22 ส่วนมาตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะ วัดได้แต่ข้างนอกนะครับ 25.5 นะครับ แล้วส่วนนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเนาะ ผมเรียกกระเป๋าแล้วกัน รอยเชื่อมสวยงามมากครับสวยงามมากๆเลยนะ วัสดุเป็นสเตนเลสเลยเนาะ สวยครับสวยแล้วก็มีไล่ระดับมา ดูรูออกตรงนี้นะครับ จะเป็น23มิลเนาะตัวในนะครับตัวใน ส่วนคอตรงนี้ สวยเลยล่ะ สวยเลยล่ะ เชื่อมกับคอท่อเดิมนะครับ ให้ดูรูใน อ่ะราวๆนี้ครับ 25.5 นิดๆ 25.5 นะครับราวๆนั้น ตอนนี้มันก็จะ สวมเข้ามาได้เลยนะฮะ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราลองติดตั้งดูครับ ได้ท่อ เดิมของ CT125 แล้วนะครับพอดีติดต่อไปทางเพจร้านนะให้เขาจัดส่งมาให้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูที่ ความโตนอกโตในอะไรของเขานะครับวัดคร่าวๆให้ดูแล้วกันเนาะไส้ปกติมันจะอยู่นี้นะครับประมาณนี้ เนาะ นี่แล้วข้างในนี้ก็จะเป็นตะแกรง ห่างๆนะครับไม่ได้น่าจะเป็นตะแกรงดักเสียงนั่นแหละ ส่วนนี้ก็คือใช้ไปนานๆก็ผุรถผมเนี่ยวิ่งแค่ประมาณ800กว่าโลเองมั้งเนี่ยตอนที่ทำนะ 6K2E เป็นรหัสอะไรเขานั่นแหละครับอ่ะมาดูที่คอท่อตัวนั้นผมวัดไปให้แล้วดูแล้วเนาะของ NK น้ำหนักจะเยอะกว่าหน่อยนะครับความหนาก็เยอะแหละแต่ว่า มันจะสึกหรอง่ายหน่อย รูออก คร่าวๆ19 มิลนะครับโดยประมาณเกือบ20 มิล ประมาณ20 มิลแหละ20 มิลได้ฝั่งนี้ฝั่งคอโต เหล็กมันม้วนนะครับ23 มิลฝั่งนี้ ประมาณ21 มิลนะครับ ก็ไล่มาผมเข้าใจว่าตรงนี้มันเป็น cat นะ เป็นท่อ catalytic เขานะ40 กว่ามิล43นิดๆมิลนะครับ แล้วก็ไล่มาตรงนี้ก็จะเป็น กรวยลงมาอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าข้างในมันโตหรือเปล่านะ มัน32 มิลนะครับ อันนี้ประมาณเกือบ30นะครับเพราะว่าดูรูออกมาดิ มันอาจจะเป็น ท่อกลวงหรือว่ามันเป็นท่อตัวนี้ออกมาผมไม่แน่ใจนะอันนี้วัด เป็นขนาดเดียวกันกับตัวนี้ผมวัดตรงนี้แล้วกันเพราะว่ามันมี ขี้ของเศษเหล็กอยู่นะครับ คมนะตรงนี้ เอามือไปล้วงเนี่ยเรียบร้อยเลยนะครับอ่ะ ตัวในเอาตัวนี้วัดแล้วกันชิ้นต่อกันนั่นแหละครับ 19.5 ไม่ถึง20 มิลนะครับ เกือบ20 19 นิดๆเนาะ ประมาณนี้นะครับ 42ครับ รูออกจริงๆโตใน ด้วยมิติเขาก็ประมาณนี้แหละครับ20 23นะครับ คือพูดง่ายคือมันเป็นท่อประมาณ22 23แหละ ไล่ๆมาตรงนี้ ตั้งแต่ตัวคอนมาเลยนะครับอันนี้เก็บไว้เป็นที่ระลึกฮะ ผมให้ดูตัวนี้ก่อน ของผมแม่งเบี้ยวว่ะ เบี้ยวมาจากโรงงานเลยนะหมายถึงบูทตัวเนี้ย เห็นไหมเบี้ยวกับน็อตนี้ก็เบี้ยวเหมือนกัน สังเกตนะเวลาหมุน เนี่ยเบี้ยวเลยแหละ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นมากับโรงงานแน่ๆแหละมากับโรงงานผมไม่รู้ว่าค่าการขันหรือว่าอะไรมันทำให้เบี้ยวนะครับ นี่เห็นไหม เพราะว่า มันมีบางเจนบางคันอ่ะที่ตรงนี้น็อตตรงนี้หักผมไม่รู้มันเกี่ยวกับจอดล้มหรือเปล่านะแต่ผมคิดว่าไม่เพราะมันไม่มีรอยเลยที่ออกจากศูนย์มานะครับ แต่ที่เราสั่งใหม่ได้ไอ้ตัวนี้ที่ต้องถอดมาเพราะว่ามันต้องใส่พร้อมกันนะครับเดี๋ยวบูทตัวนี้ผมใส่ บูทน็อตกลางนะ อันนี้ตรง อยู่ข้างล่าง ในส่วนของ ที่มีปัญหากันเยอะคือเขี้ยวตรงนี้มันชอบหักหมายถึงไอ้ตัวที่อยู่ข้างนอกนะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดู อีกทีหนึ่งว่า เนี่ยสังเกตไหมมันจะมีลูกยางตรงนี้นะครับแล้วก็เขี้ยวข้างนอกแล้วก็จะมีตัวกิฟเดี๋ยวผมเอาชิ้นนั้นให้ดูแล้วเดี๋ยวประกอบด้วยกันเลยนี่เป็นชิ้นในนะครับชิ้นในเอ้ยชิ้นนอก เห็นไหม ถ้าข้างในมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะมีเขี้ยวนะครับเขี้ยวของเขา คือส่วนใหญ่เวลางัดนะมันจะหัก ทริคคือตัวนี้นะครับไอชุดงัดคอนโซลนะครับ อันนี้ผมทำให้ดูก่อนนะผมยังไม่ได้ประกอบนะครับเวลางัดเนี่ย เอาตัวนี้ช่วยด้วยไม่ใช่เราดึงออกมาอย่างเดียวตอนงัดคือ งัดให้ข้างล่างมันโผล่ก่อนอย่างนี้นะครับแล้วค่อยเอาตัวนี้ไล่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  ไม่ต้องน้ำหนักเยอะนะครับเพราะเนี่ยเห็นไหมเขี้ยวข้างล่างเนี่ย มันเป็นลูกยางเฉยๆนะครับถ้าคุณไปดึงข้างบนออกมันจะดึงยากนะครับให้ข้างล่างก่อน ที่จะงัดฝาข้างข้างล่างแล้วก็เอาตัวเนี้ยช่วยแงะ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 เข้าไปนะครับแล้วก็หลุดโป๊ะออกมาเลยมันจะมีแค่น็อต ข้างหลังตัวหนึ่งกับเป็นน็อตจุ๊บนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราประกอบท่อก่อนด้วยวิธี ถนอมรถหน่อยนะครับผมไม่อยากให้มันมีรอยขูด เราเอาผ้านี่แหละบังเพื่อจะสอดท่อเข้าไปนะครับ ท่อมันจะมีลักษณะความงออยู่ เยอะนะครับ โอเค ผมก็ไม่เคยถอดไม่เคยใส่หรอกอาศัยว่ามั่วเอาเองนะครับ ระวังตรงนี้มันขูดด้วยแล้วกันสำหรับคนที่รักรถนะครับ ท่อ รอยเชื่อมสวยจริงๆ ไม่มีที่ติเลย นะครับ ตีตรง คว่ำลงนี้นะครับ ตีตรงไม่ให้คอเดิมผมมาด้วยนะ <laughs> โอเค ที่จริงมันใส่จากนี้ลงมาก็ได้นะเนาะเดี๋ยวเปลี่ยนมุมกล้องให้ดู ใช่ไหมเหมือนที่ผมบอกแหละ ว่า เราเสียบจากข้างล่างขึ้นข้างบนก็ได้เพราะว่าท่อมันเป็น2ท่อนแล้วนะครับ ปกติเราต้องหมุนออกเพราะท่อมันเป็น ท่อนเดียวใช่ไหมฮะ โอเค แผ่นใต้ท้องเราก็ถอดออกด้วยนะฮะ น็อตวางไว้เฉยๆก่อนพอ อีกตัวหนึ่ง ยังไม่ต้องขันแน่นนะครับเดี๋ยวเราจะ ใส่ตัวท่อเข้าไปก่อน ด้วยนะครับเพราะว่าเรายังไม่รู้ทรงมันเป็นแบบไหนเนาะ เห็นไหมครับ ขั้นตอนการใส่ถูกผิดถูกผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะท่อท่อนหลัง นะฮะ โอเคใส่บูทเรียบร้อย ตัวนี้มันจะต้องใส่ไปพร้อมท่อนะครับ ถ้าไม่งั้นไม่ได้ หรือเปล่านะกับท่อต้องใหม่แต่ตอนถอดนะคือมันต้องถอดบูทตัวนี้ที่จับโช้คนะครับพร้อมกัน มาเลยอ่ะสวมเข้าไป ดูมือซ้ายผมนะ โอเคเข้าแล้ว นี่นะครับ ตัวนี้ก็ เป็นประแจเบอร์20นะครับ และบูทตัวล่างนี่นะครับ อย่าให้มันขืนเนอะ ค่อยๆให้เขาเข้านะครับ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราจัดทรง แล้วก็ไทตัวนี้อัพ เนี่ยที่ผมบอกมือผมอาจจะบังนะหมุนเข้าไปจนสุด ว่ามันเป็นน็อตยึดหูโช้ค ด้วย ตัวหนึ่งกับยึดท่อไปในตัวเดียวกันนะครับ ในส่วนตรงนี้เนาะ จัดเรียงดีๆนะครับจัดเรียงดีๆ อันนี้แล้วก็ ไทแท่งอัพ นิดหน่อยนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ขันแน่นเนาะข้างหน้าข้างหน้า โอเคพอครับ แน่นปัก ฟังเสียงก่อน ค่อยประกอบการ ประกอบเสร็จแล้วนะครับเช็คตรงนี้ให้เรียบร้อยไม่ต้องแน่นเกินไปนะทำรถมอไซค์นะครับ มาฟังเสียงอันนี้ผมถ่ายด้วย iPhone 11 นะครับ ถ่ายโล่ง หลังคาประมาณนี้นะครับไม่ได้มีตัวกั้นเสียงเนาะ มาฟังพร้อมกันครับ เสียงไม่ดังนะตัวนี้คือบอกก่อนว่าเสียงไม่ดังนะครับ เป็นท่อโล่งอันนี้แทน catalytic นะครับตัวเก่าจะมี cat ด้วย กับคอท่อจะเล็กเล็กกว่านี้เล็กมาก เสียงจะมาเป็นลูกกว่าเดิมนะ สำหรับรถเดิมนะครับ เท่าที่ดูกราฟนะ เพิ่มมา 0.5 ม้าเลยนะครับมันไม่อั้นระบายความร้อนได้ดีด้วย นะครับ รู้สึกว่าตัวนี้ก็ใส่ปิดได้นะเขาดัดคอให้มาเป็นองศาเดิม มาประกอบกันครับดูว่า ไม่มีปัญหาอะไรแล้วแหละผมว่าชอบครับชอบโดยรวมชอบเลยแหละ ไม่ดังครับไม่ดัง มาถึงเต้าตัวเล็กนี้นะครับ เวลาตัวนี้เวลาออกจริงๆอ่ะหัวมันจะบานนี้นะ เหมือนรถยนต์รุ่นใหม่ๆนะครับ ถ้าเรากดตรงกลาง ปึ๊บมันจะบุบลงนี้เนาะแล้วก็ดันขึ้นนะครับ นี่เป็นวิธีเก็บของผม และ โอเคผมต้องการไขควงนะฮะ น่าจะเข้าใจเนาะ หมายความว่าคนที่งัดรถเองถ้าไม่ชำนาญก็ให้ช่างแถวแถวบ้านนะครับทำให้ นี่เขี้ยวข้างบนเห็นไหม นั่นนะฮะรูเขี้ยวข้างบน เอาฝั่งนี้เอาเข้าไปนะครับ ผมอาจจะทำได้ครั้งเดียวก็ได้นะครับไอ้ที่ ทำแล้วมันไม่แตกเนี่ย แล้วก็ ต้องใช้แรงต่อเข้าไปเหมือนกันนะครับระวังท่อมันย้อน นิดหนึ่งนะฮะ โอเคดูเช็คไอ้หูลูกยางข้างล่างนะครับว่ามันเข้าอย่างอันนี้เข้าแล้วนะข้างบนเข้าแล้ว จบครับ ไม่มีอะไรตอนถอดยากกว่า ตอนเอาเข้านิดเดียวมันไม่ต้องตอกไม่ต้องอะไรหรอก done ครับ screw driver นะครับ เฮีย เพียงแค่เป็นกิ๊บล็อกพลาสติกเฉยๆนะครับ ต้องใช้ไขควงสั้นนิดหนึ่งนะครับ Not too tight นะครับ นี่หวานเลยของผม โอเคยังอยู่ในล็อกครับ อีกตัวหนึ่งกิ๊บตัวนี้นะครับกิ๊บตัวนี้ ในกิ๊บตัวนี้ เราทำแบบนี้นะครับดันเข้าฟึบไอตัวดอกตัวนี้มันจะหุบมาอย่างนี้นะครับ แล้วเราใส่ไปข้างใต้นี่เห็นรูเนาะ เห็นรูนะครับ จึ๊บ แล้วก็ดันตัวนี้ เสร็จครับ แน่นปัก เห็นไหม nothing loose นะครับ crank guard เนาะตัวนี้นะครับมันจะต้องสอดเข้าไปข้างใต้นี่ก่อนนะครับ อันแหละ โอเค เคี่ยวข้างล่างครับ แค่นั้น ตรงไหนทำไม่ได้ก็เอาให้ ช่างเขาทำไป อันไหนพอทำได้ก็ ทำเล่นๆได้นะครับ โอเค crankcase ผมเสร็จแล้วนะครับ ผมนี้ มีทัชชิ่งแค่ตรงนี้นิดเดียวนะครับ เดี๋ยวผม นี่นะครับ นิดเดียว แต่ว่าเราง้างตัวนี้ช่วยก็ได้นะครับ หมายถึงไอตัว เหล็กเพลทตัวนี้นะครับ มัน ไม่ได้มีความหนาอะไรนะครับ แต่ว่าผม รู้สึกรับได้ครับ ประมาณนี้ นี่คือ โดยรวมทั้งหมดของ เจ้า CT 125 ที่เป็นรถเดิมนะครับ เปลี่ยนแค่ คอท่ออย่างเดียว คอท่อพร้อมไส้ของ NKracing นะครับ ไล่ข้างยัง ท่ออย่างเดียว ใส่ฝาไปมันก็จะเหมือนเดิมเลยนะฮะ ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ